บนต้นหมากอีกต้นนะคะ ก็จะปลูกแก้วมังกรแบบนี้เลย ว้าว บนดินเลยนะคะ อยู่ในดินเลย ค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่าน วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศเป็นบ้านไซคู่นะคะ อยู่บางสะพานเลยค่ะ ติดถนนใหญ่ พอดีแวะมาลงตกปลาทะเลกันที่ทะเลบ้านกูดนะคะ ก็เลยแวะมาบ้านญาติญาตินะคะ เป็นบ้านของคุณย่าพันธุ์นะคะ เสียงรถอาจจะดังๆหน่อยนะคะทุกท่าน เพราะว่าติดถนนใหญ่เลย ถนนลงสายใต้นะคะ เส้นเพชรเกษมเลยนะคะ ฝั่งเขาด้านโน้นก็จะเป็น เขาฝั่งวังน้ำเขียวนะคะ อาจจะพาทุกท่านมาชมเป็นบรรยากาศ รอบๆบ้านนะคะ มีสวนสับปะรดด้วย เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชมกันนะคะ มีมะยมค่ะ มะยมนะคะ ว้าว สามารถเด็ดทานได้เลยนะคะ ต้นต่ำมากๆเลยนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ ชิมจากต้นได้เลย อร่อยมากเลยค่ะ สดๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ มะม่วงเลย ใต้มะม่วงจะเป็นต้นมะพร้าวนะคะ ว้าว มะพร้าวต้นนี้สูงเลยนะคะทุกท่าน ว้าว สูงมากๆเลย ฝั่งนี้หน้าบ้านนะคะ จะมีแก้วมังกรนะคะ ว้าว ลูก ติดดินเลยนะคะทุกท่าน ว้าว แก้วมังกร ออกเป็นช่อเป็นช่อเลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมอีกด้านนะคะ ก่อนที่จะพาไปชมสวนสับปะรดด้านหลังบ้านนะคะ ชมแก้วมังกรดีกว่า เยอะเลยนะคะ ว้าว หลายลูกเลย ว้าว เยอะๆเลยนะคะ ติดดินเลยนะคะ ปลอดสารพิษ มีแมลงด้วย เยี่ยมเลย ว้าว อีกลูก ตั้งอยู่บนดินเลยนะคะ อยู่ในดินเลย ค่ะ ติดต้นแก้วมังกรก็จะเป็นน้อยหน่านะคะ ว้าว มีของกินรอบบ้านเลยค่ะ ยอดเลย เน้นปลอดสารพิษเลยนะคะที่นี่ สวยเลยค่ะ แก้วมังกรลูกนี้ลูกเบ้อเร่อเลยนะคะ ว้าว ใหญ่มากเลย บนต้นหมากอีกต้นนะคะ ก็จะปลูกแก้วมังกรแบบนี้เลย ว้าว